ดีครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศที่นอนของทีมงานนะครับ นี่แหละครับ มือที่บ่มีเฮามีเงา มีห่ม เราสิได้นอนประมาณนี้ครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมตัว นอน อากาศก็ ร้อนอยู่ด้วยครับอบอ้าว โอมโอม
ดีบรรยากาศโคตรดี
ไต่ทางด่วน
เสียง
เสียงรถวุ่นวันวุ่นวันพี่เรื่องแล้วพี่มาดูอ้า แตกแล้วมั้งแจ็คสันวังกู
ปีที่แล้วพี่เปาได้มาตรงนี้ไหม
ฮะ
ปีที่แล้วพี่เปาได้มาตรงนี้ไหม
ฉันมาทุกปี
ตำรวจมาไล่ไหมได้ทางด่วน
อะไร
มีตำรวจมาไล่อะไร
ไม่มี
ตำรวจหาแบบ
จะมีได้ไงมันเป็นพื้นที่สาธารณะ ตะกี้จนจรจัดเต็มอยู่นี่เขาไล่ออกหมดเหรอ นะครับ เตาสำบายกว่าหมู่เลยมันมีพัดลมส่วนตัว สิบ่ฮ้อนปานใด เดี๋ยวสิแขวนเปลนอนนะครับเพราะว่า แดดเริ่มออกมานะครับ ดาราภาพยนตร์ดาราดารานอน รีบขับรถไปอาบทางพุ่นเลยก็ได้ เอาเอารถไปจอดทางนู้นเลยก็ได้ข้างที่อาบอ่ะ พาไอ้ไปอาบติล่ะ เอานี่ไปน้ำนี่เอาเอาเอายาสระผมเขาไปน้ำเนี่ย ไปไปอาบซ้ำมันมีคนอ่ะไป เราเอารถมาจอดพี่เลยเด้อ นี่ครับเฟลิป เราก็เอามามาแขวนตรงนี้นะครับ ก็ได้นะนะครับทดลองนอนอยู่ กด ฮะ ไม่ได้ยิน แต่ว่าแม่มันอย่างไม่ได้ยินดอก สถานที่จัดงานนะครับ ลานวันลานบันลานเพลินเอ็กไซ ไม่ใช่ ลานเพลินตลาดกินซ่ารังสิตตลาดกินซ่าเนี่ยครับพี่น้องตรงข้ามกับฟิวเจอร์เลยครับ ตรงข้ามกับห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยนะครับตรงนี้พี่น้องสิหลายคนก็สิฮู้อยู่ ทางคุณก็ไปปทุมธานีเวิร์กพอยต์ ตรงไปพุ่นกับนครนายกเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็สระบุรีเลี้ยวขวาเข้ากรุงเทพ จบเกมกันไปเลย ก็เอาหมอนก่อน สาดข่อยที่พี่น้องข่อยปูไว้ แล้วสิมานอนกลับมา จะข่อยคือสิบ่นอนสาดแล้วข่อยสิไปนอนปู ข่อยได้หมอนแล้วเรียบร้อย เปของปอนนะครับ เขาผูกไว้หาแล้ว โอ้ ไปใส่เกาะ ฮะ ไปยังเกาะ อาบน้ำกับไปพุ่นเหรอ กูไปมาเหรอแม่ เอาหมอนไปให้รีบกันอันหนึ่ง นี่เปผู้ชาย เปผู้ชายคือเปนะครับไม่ใช่ครับ อันนี้เปลนอน ปรากฏมันยางไปอาอาบน้ำไปอาบเนี่ยครับ โอ้รีบเอารถไปอาบน้ำแล้ว อาบน้ำต้อง outdoor นะครับ ขี่ไปไหนเนาะคุณ เปไผเปมัน ถ้าได้สุดอยู่ทางผิดก็มี นี่ก็มีเปล นี่อันนี้เปข่อยเขาสิเอา เอาหมอนไว้นี่ รถบัสตอดนี่ครับพี่น้องเดิน ผมจะได้กับชีวิตห้องผมได้บัดนี้ก็สิแดดได้บัดนี้ นี่อันบ่ฟ้าวนอนตอนนี้ก็คือบ่มีห่มแล้วเด้ เปไผเปมันจนสุด แย่งกันใช้ได้ ตอนนี้เวทีเวทีก็กำลังจะวางแผนการตั้งเวทีนะครับเวทีหลังเวทีก็จะกว้างหน่อยวันนี้ หลังเวทีกว้างสบายพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยมื้อนี้ครับ เครื่องปั่นไฟตั้งแล้วเอ้ยเครื่องปั่นไฟประจำการแล้วก็คือ รู้จักเครื่องปั่นไฟคือตัว center ของหลังเวที ตัว center คือหลักเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟคือหัวใจหลัก คือต้องอยู่กลางเวที จะได้กระจายไฟ นะครับ เป็นหัวใจของ ของวงเลยเพราะว่าถ้าบ่มีไฟฟ้าเราก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างบ่ได้เล่นบ่ได้แสดงบ่ได้ แม้นมีนักแสดงก็เล่นบ่ได้เพราะว่าถ้าบ่มีไฟคือก็คือเก่าพี่น้องนะก็นี่คือหัวใจหลักถ้าต้องจอดไว้ตรงกลาง หลังจากนั้นก็แล้วแต่ว่าเจ้าสิลงเวทีไปจั่งใดมาจั่งใด นะครับก็สิประมาณนี้ล่ะครับพี่น้องท้ายเวทีก็สิอยู่ประมาณนี้แล้วก็ยื่นหน้าไปทางพู้นนะครับไปแลงพ้อกันตลาดกินซ่ารังสิตนะครับตอนเย็นนี้คืนนี้ตลาดกินซ่ารังสิตตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยนะครับโอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขออนุญาต หลับนอนก่อนซ้ำแดดบ่ทันมาไล่